3 สิ่งที่จะพังนะครับเมื่อเกิดปัญหามือที่3ครับสิ่งแรกที่พังก็คือจิตใจพังครับคือใครที่มีปัญหามือที่3เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะพังทางจิตใจแบบรุนแรงมากๆครับโดยเฉพาะคู่ไหนนะครับที่รักกันมายาวนานอยู่กันมายาวนานมีความไว้วางใจกันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่กันแล้วก็ทำดีกันมาตลอดแล้วก็วันหนึ่งวันที่เกิดมีปัญหามือที่3จิตใจก็จะพังเหมือนกับว่าคนสองคนที่รักกันอยู่ก็มีการยึดเหนี่ยวทางจิตใจอยู่แล้วก็วันที่มีมือที่3เนี่ยมันเหมือนไปกระชากความไว้วางใจกระชากเยื่อใยความสัมพันธ์ออกไปครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะทำให้เกิดปัญหาก็คือว่ามีความน้อยใจโกรธเสียใจระแวงมีทุกอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะก็จะเกิดความสูญเสียความไว้วางใจกันนะครับแล้วก็ระแวงต่อกันนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่าฉันทำอะไรผิดเกิดคำถามมากมายในความสัมพันธ์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะส่งผลทำให้ไม่มีเรี่ยวแรงในการดูแลตัวเองไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงานไม่มีเรี่ยวแรงในการดูแลคนในครอบครัวนะครับและไม่อยากทำอะไรให้ไม่อยากนอนหมดอารมณ์ทางเพศหรืออะไรก็ตามครับแล้วบางครั้งก็ส่งผลต่อสุขภาพครับเพราะว่ามาจากพอระแวงเยอะๆก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับบางคนเป็นแพนิคบางคนเป็นซึมเศร้านะครับแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตสุขภาพกายบางคนอาจจะเป็นกระเพาะเป็นมะเร็งอะไรต่างๆครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเกิดเราเข้าใจวิธีเยียวยาจิตใจเนี่ยก็จะให้การความพังของจิตใจก็จะดีขึ้นนะครับซึ่งมันสามารถแก้ไขได้ครับข้อที่2ครับก็คือครอบครัวพังครับก็คือหลังจากที่จิตใจของฝ่ายในฝ่ายหนึ่งพังเนี่ยก็จะเริ่มเกิดอาการที่แบบว่าทะเลาะกันชวนทะเลาะนะครับหรือบางคนชวนทะเลาะอยากให้มือที่3ออกไปจากชีวิตนะครับบางทีผู้ชายหลายคนก็จะรับปากและสุดท้ายก็ไม่ทำกลับไปคบกันใหม่นะครับหรือไม่ก็บางคนก็คือติด GPS หรือระแวงต่อกันนะครับเวลาจิบมือถือก็เริ่มระแวงต่อกันแล้วก็จะมีปากเสียงกันตลอดเวลาจนสุดท้ายก็จะเริ่มมีการแยกห้องนอนหรือบางคนก็จะเริ่มออกห่างกันไม่อยากอยู่ด้วยกันไม่อยากปฏิสัมพันธ์กันไม่อยากออกไปไหนมาไหนด้วยกันไม่อยากทำอะไรด้วยกันบางทีธุรกิจที่ทำด้วยกันก็เริ่มจะมีปัญหาเริ่มจะพังเริ่มจะรายได้ลดลงมีรายจ่ายมากขึ้นโดยที่แบบว่าบางทีอยู่ดีๆก็มีเรื่องเสียเงินอะไรแบบเนี้ยแล้วก็สุดท้ายก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วนำไปสู่การที่ครอบครัวพังแล้วก็ต่างคนต้องต่างแยกย้ายกันนะครับโดยที่แบบว่าไม่สามารถกลับมาได้ถ้าไม่มีที่ปรึกษาที่ถูกต้องครับบางคนไปปรึกษากับคนในครอบครัวหรือบางคนไปปรึกษาเพื่อนแล้วแต่ปัญหาก็ยิ่งบานปลายครับโดยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะเวลาเกิดปัญหาคิดแบบนี้คิดว่ามันแก้ไม่ได้คิดว่าจะยังต้องเลิกแต่จริงๆแล้วปัญหาก็ยังแก้ได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเราแก้ผิดวิธีคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือครอบครัวพังแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้ครับข้อที่3ครับก็คือว่าจิตใจลูกๆพังครับเป็นธรรมดาครับที่เวลาพ่อแม่ทะเลาะกันมากๆเนี่ยลูกก็จะดูอยู่โดยเฉพาะลูกที่ยังเล็กอยู่เขาก็จะไม่เข้าใจก็จะกลายเป็นปมนะครับเวลาผมเข้าไปโค้ชคนหลายๆคนก็จะมีปมที่แบบพ่อแม่ทะเลาะกันปมพ่อแม่ทิ้งกันนะครับเพราะนั้นเวลาครอบครัวพังเวลาพ่อแม่เลิกกันคนที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่พ่อแม่นะครับแต่เป็นลูกนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยตอนที่เขายังเล็กเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือเวลาคุณภาพของพ่อแม่หรือพื้นที่ปลอดภัยในบ้านนะครับแต่พอเกิดการทะเลาะกันนะครับและโดยส่วนใหญ่เวลาเลิกกันก็จะไม่ให้อภัยกันแล้วก็จะมีปัญหาขึ้นว่าบางทีไม่ให้เจอลูกกันบางทีไม่ให้พ่อเจอลูกบางทีไม่ให้แม่เจอลูกแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกก็จะรู้สึกขาดนะครับบางคนเด็กผู้หญิงที่ขาดพ่อก็จะกลายเป็นคนที่ไล่ตามผู้ชาย หรือเด็กผู้ชายที่ขาดแม่ก็จะกลายเป็นคนที่เป็น loser หรือติดยาหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับคือเวลาเราไปสร้างปมกับลูกเนี่ยบางทีปมตรงนั้นเราไม่ได้เห็นในระยะเวลาสั้นๆครับจะไปเห็นอีกทีตอนวัยรุ่นบางคนไม่รู้ครับเวลาเลิกกันคิดว่าลูกไม่เป็นอะไรแต่มาเห็นอาการตอนที่ลูกเริ่มออกไปใช้ชีวิตเข้าสู่วัยรุ่นนะครับเริ่มเห็นแล้วว่าไปพึ่งพายาเสพติดหรืออะไรก็ตามครับเพราะนั้นใครที่กำลังมีปัญหานะครับบางทีปัญหาเวลามันเกิดไปแล้วเราอย่าไปโทษใครถ้าเราโทษสิ่งที่เกิดขึ้นคือใจเราก็จะยิ่งพังครับเราจะต้องเริ่มกลับมารับผิดชอบตัวเองครับถ้าเกิดใครที่อยากเยียวยาอาการจิตใจพังนะครับหรืออยากรักษาครอบครัวหรือไม่อยากสร้างปมให้กับลูกก็สามารถเข้ามาเรียนในคอร์สปลดล็อคมือที่3ครับในเนื้อหาจะมีบอกทั้งหมดแล้วครับว่าจะทำยังไงที่จะให้จิตใจกลับมาดีขึ้นจะทำไงที่จะทำให้รักษาครอบครัวหรือรักษาสามีคนเดิมกลับมาหรือจะทำไงที่เราจะไม่สร้างปมให้กับลูกครับแล้วก็จะสามารถจากสถานการณ์เลวร้ายสุดก็อาจจะทำให้กลับมาดีขึ้นครับคนที่เข้ามาเรียนก็คืออัตราการที่สามารถรักษาครอบครัวได้นี่อาจจะเกิน 90% ด้วยซ้ำนะครับใครสนใจก็สามารถพิมพ์ H3 เข้ามาครับหรือถ้าเกิดใครต้องการให้ผมปรึกษาเป็นที่ส่วนตัวหรือต้องการทำให้มีคู่คิดในการแก้ปัญหามือที่3เพื่อทำให้ปัญหาได้แก้ไขด้วยความรวดเร็วนะครับก็พิมพ์คำว่า PC นะครับแล้วก็ขอให้ทุกครอบครัวนะครับกลับมารักษาใจนะครับแล้วก็รักษาครอบครัวแล้วก็รักษาจิตใจของลูกให้ได้ครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนเราก็คือสถาบันครอบครัวครับถ้าเรารักษามันได้เราจะกลับมามีความสุขมากขึ้นนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ